เอาแค่ไป เขาขับรถกันเลย มาแล้วอีกแค่หนึ่งครับน้ำค้างเรานั่งรถสามล้อชมวิวอ่านหนังสือพิมพ์ครับพี่น้องครับนะยังคิดอยู่อ๋อมันเป็นเวลาเดียวกับรถทั้งสองคัน ชนก็แล้วโอ้โห ชนแล้วพี่น้องครับนะ
ไอ้คุณ
ทำไม
ไอ้คุณมึงเรียกประกันมาที
บังคับที่ไหนแล้ว โหมึงขับไม่ได้ดูตาบ้านตาเรือเลย
ไปชนกันระเนระนาดกันอย่างนี้ตูม เฮ้ย เสียงหัวมาแล้ว
กูว่าไม่รถพ่วงกันต้องรถสิบล้อแน่เลยว่ะ
เสียงหัวมาแล้วไอ้คุณ
มันก็ไปดูที่
เสียงหัวมาแล้ว
รถเฮ้ย
โอ้ ย
ไอ้คุณนี่คุณ
เดี๋ยวกรุงเทพไว้
ไอ้คุณ
เอาไว้
ตาย ตายตัวเองตลกในหนังสือพิมพ์ปิดหน้าแล้วก็ตาย นี่มึงดูนะมึงหาทุกรายแต่มีหนังสือพิมพ์มาตาย
ช่วยด้วย
เฮ้ยนี่ยังไม่ตายที่นี่หว่ายังกระดุกกระดิกดูกระดิกโอ้โหดูนะ
โอ้ ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยคอยแน่
ยังไม่ตายหรือจ้าเธอจ๋า
โอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวช่วยเหลือก่อน
บอกแล้วอย่าทิ้งอย่าซ่ามากนะ
ลุกมาลุกมา ขอโทษ
โอ้ย
ขอโทษด้วยขอโทษ
โอ้ย
มากันเป็นหูมันไวเหลือเกินก็เสียงรถดูที่นั่นตั้งแต่ที่แรก
ก็บอกแล้ว
เฮ้ยคุณ
ว่าอย่าทิ้งอย่าซ่
ทำไม
สงสัยจะชนเอาเด็กฝรั่งเข้า
า
เออดูผมทองมาเลยนะ
โอ้โห สงสัยคนประเทศนอก
มึงจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ก็กูยังหนักใจอยู่เนี่ยจะส่งภาษารู้เรื่องหรือ
เออสิ
โอ้ย
เปล่า เอาฟิวรู้สูงนะ
อีนี่มันต้องด่ากันจริงจัง
เฮ้ย ไอ้คุณ
ทำไม
เฮ้ย นี่มัน น้ำค้างนี่หว่า
อะไร
น้ำค้าง เฮ้ยนั่นแสดงว่ามันคงเสียสติไปแล้วนะมันใส่หมวกปิดหู น้ำค้าง เองใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหดูนั่นดูผมเดี๋ยวก็ลูกตาลยี
ใช่ที่ไหนแล้วโอ้โหผมฝรั่งขนาดนั้นมึงไม่ทักคนส่งเดช
ไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งไอ้ขุนมึงไปพูดเลย
มึงแน่ใจนะ
กูแน่ใจต้องเป็นน้ำค้างแน่ไม่ผิดแล้วละพวก
มึงมันขี้โม้จริง
มึงไปดูด้วยสายตามึงเอง
พูดจาส่งเดช
กูสาหนีมาที่นี่ยังเสือกตามมาถูกเนี่ย
โทษนะครับ
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
น้ำค้างกูบอกแล้ว
ทำไมครับ
โอ้โห ไอ้คุณ ไอ้คอน
ไม่ค้าง
อะไรถึงใจที่มึงแต่งตัวได้ขนาดนี้ใช่เนี่ย
ทำไมอ่ะ แต่งมันเสียหายตรงไหนเนี่ย
ดูที่
โอ้โห เนี่ยกูถามจริงไอ้คุณ กางเกงตัวเนี้ยมึงไปตัดมาจากร้านไหน
ทำไมอ่ะ
มึงบอกกูหน่อย กูจะไปเผาร้านมันทิ้ง
บอกเขาติมึงตัดจากร้านไหนนั่นน่ะ
กูใส่ถูกไหมเนี่ย
มึงใส่ผิดมึงต้องใส่อย่างกูถึงจะถูก
เหรอกูใส่ผิดเหรอ
มึงใส่
เอางั้นเดี๋ยวกูถอดใส่ให้
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เฮ้ย มึงต้องเข้าห้องน้ำ
ไอ้คุณ
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องเลย
ทำไม
มึงไม่ต้องถอดเลย มึงก็ไม่ต้องใส่ด้วย ดูสิมึงใส่กางเกงอย่างนี้เวลามึงล้วงตังค์ให้ค่ารถเขา กูว่ามึงต้องล้วงผิดแน่ๆเลย
เออใช่สิ
จริงๆเลยเชียว
จริงๆมันจับตะเข็บอยู่
ค้าง
นี่มึงทำไมเนี่ยฮะ
ตอนนี้ค้างรู้หรือเปล่า
นี่
ว่าไม่คอยเขาไม่สบาย
หันซ้ายหันขวาอย่างเดียว
ทำไมอะคะ
จริงๆ จริงๆฮะ
นี่ไอ้ขอนไอ้คุณ กูถามจริงเลย มึงจะตามจองล้างจองผลาญไปที่ไหน
อ่ะ
กูอุตส่าห์หนีมึงมาถึงนี่แล้วนี่เสือกตามมาที่นี่อีกเหรอ ดีนะคุณอาคมไม่ได้มาด้วยแต่คุณอาคมมาด้วยแล้วก็แย่เลย ไอ้คุณ มึงกลับไปซะเลย แล้วก็เก็บความหวังดีของมึงกลับไปด้วย กูจะบอกให้ มึงลืมไปได้เลย ผู้หญิงที่ชื่อน้ำค้างมาตายจากโลกนี้ไปแล้ว มันจะมีก็แต่ คุณนายน้ำค้างหยดเดียว กูไม่เคยรู้จักพวกมึงกูไม่เคยมีแม่กูไม่เคยมีพี่น้องมึงกลับไป
ฮะ
ลมเสีย
มีแต่น้ำค้างหยดเดียว ไอ้คุณไม่ใช่ว่าไม่ใช่กลับเพราะ เราผิดแล้ว
เดี๋ยวนี้ ดวงแก้ว มาลงกรุง
กลับเพราะว่าไอ้คุณ
หา
กลับบ้าน
เสีย
กลับบ้านแล้วก็
อย่ามายุ่งนะถอยไป
โอ้โหสูบบุหรี่เหมือนกันไม่ใช่แน่เลยว่าเฮ้ยสูบบุหรี่
หามันไม่ดีรู้หรือเปล่า
โอ้โหแล้วสูบบุหรี่
ไปสูบมันไม่ดี
มาเรื่องกู ต้องเสียอะไรด้วย
แล้วสูบบุหรี่รู้นะยี่ห้อสายแม่
สายฝนสายเมฆบ้านมึงสิ
กูเรียกผิดกูเรียกโอ้โหแสดงว่าชำนาญเลยอ่ะนั่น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 เขารู้นะชอบไม่ชำนาญมันเชื่อพวก
แม่คุณไม่เคยสูบก็อยากจะสูบ
ไอ้ เนี่ยชำนาญนะถูกน้ำลายแล้วกูเนี่ย คล่องเลยอ่ะขนาดทีแรกก็ กูก็นึกว่ายกกูนึกว่า
ถามหน่อยเถอะลงทุนขนาดนี้หลวงพ่อเขาหาต่อหรือยัง
เขาหาแล้ว
อ๋อกันเล่นเต็มที่
เอาวะเดี๋ยวต้องกลับไปบ้านนะควันบุหรี่ได้กินนะเนี่ยเป็นเรื่อง
เรื่อง กูทุ่มเต็มที่สุดตัว
เป็นเรื่อง โอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
ดีนะวันที่5 กุมภาพันธ์เจดวงแก้ว
แล้ว
วันที่6น้องชายสอนรามมาเล่นค่ะ
โอ้โห
แหม่นี่ดูลีลานั่นนั่นเขี่ยเขี่ยยังคล่องเลยนะนั่นนั่นนั่น นั่น โอ้ยเราก็อยากเหมือนกัน
นี่ ไปพ้นกูได้แล้วกูรำคาญแล้วแกทนแล้วเฮ้ยคุณมึงจะมาสั่งมาสอนอะไรกูนักหนาฮะ
พูดชื่นใจ
ทุเรศ
กลับบ้านใช่ไหม
ชื่นใจชื่นใจ
กูไม่กลับกูไม่ไป รำคาญนะเชียว
นี่คล่องไหมแม่จ๋าพ่อจ๋าคล่องไหมโอ้โหอยากก็พ่นพึ่งอยากอีกแล้วอยากอีกแล้ว
ของไม่ดี ไม่ดีกลับบ้านแล้วก็
กูรู้แล้วมึงจะมาสอนอะไรจะดีไม่ดีมันเรื่องของกูมันเรื่องอะไรของมึงฮะกูบอกแล้วนะกูไม่เคยรู้จักใครพ่อแม่กูก็ไม่มีพี่น้องกูก็ไม่ ฮะมึงทำอย่างนี้ได้ไง
อีกที
ทุเล่
อีกทีนะ
ทุเล่นะเชียว
อีกทีกูก็ลองจับกันหน่อย
เสีย
อุ้ยนั่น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 เขี่ยเขี่ยเขี่ยมันแน่ลีลาลีลาเขี่ย
เฮ้ยไม่เคยมองอะไรไม่เคยเห็นคนสวยนี่ไง
นั่นแหละ
ไอ้คุณ
นั่น
รำคาญจริงๆเลยเชียว เห็นไหมแม่
ไม่ยอมกลับ
พูดเข้ามาแล้วลมเสีย โง่โง่เซ่อเซ่อซ่าซ่า ฮะ แน่ ว่านี่มายืนจ้องหน้าอีก
ขอร้องกลับบ้าน
กูบอกมึงแล้วไงว่ากูไม่กลับกูไม่ไปเรื่องอะไรกูฮะ มึงนี่เข้าทำให้กูลงเสีย
เอาแล้ววะ
มึงรู้ไหมถ้ากูลงเสียจะเกิดขึ้น กูไม่อยากติดคุก
เอาละ
มึงนี่เฮ้ย แต่ละเลว
เอา ตัวใครตัวมัน ไอ้ไฟที่ปากหลบไปแล้ว
มึงไปทำอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวปากเขาไส้ท้องมัน
กูว่ากูส่งถูกแล้วนะมันส่งกลับกูยังไงวะ โอ้โห
ไม่กลับบ้านแน่หรอก
กูบอกแล้วไงกูไม่มีแม่กูไม่รู้จักพวกมึงกลับไป อย่าผ่าน
กลับเพราะไอ้คน
นางเอกดวงแก้ว มาหลงกรุง
อย่าตื้อเลยวะ
มาลืมบ้านกรุง รุยลาย
ลงเสีย
มาลืมยังคอยต้องป่วยไข้ ก่อนที่จะตาย จะสิ้น
แต่ตัว
คงไม่มีใครเขามารับ เอาเธอไปเต้นในครับในบาร์
ไอ้คน
เธอน่ะมันหมด ราคา หมดความหันษา การสิ้น
กลับเถอะ
มาหลงน้ำตาเกินความต้องการลืมน้ำนมแม่ที่กลั้นให้กิน
ไอ้คุณมึงด่ากูเหรอ
พี่อย่าเตือนสติเตือนใจเจ้านะ
คุณ
กลับบ้านแล้วเถอะ
ใช่ถ้าเขาว่าไม่ใช่เขากลับเถอะ เขาบอกเขาเป็นน้ำค้างหยดเดียว
ให้กูไม่กินนมแม่กูกินก็แต่ นมกล่อง
นั่นน่ะเห็นไหม
กูไม่กินน้ำคลอง มันเดินในคลองเปื้อนลิ้น
สกุลด้วย
น้ำโอราน้ำแร่ ใส่ตู้แช่เอาไว้ จะดื่มกลืนก็ชื่นใจ สะอาดจนไม่มีกลิ่น
กลับเถอะ
น้ำโคลนน้ำโคลนเฮ้ยกูก็ไม่เคยแพ้กูไม่เคยแม้แต่ ล้างตีน
นัด
รู้ไหมคุณ
ค้าง
มึงกลับมาได้แล้ว
กลับบ้านกันเถอะ
มึงทำก็ไม่ดี
กลับบ้านกันเถอะครับ
ไอ้คนกูบอกให้ไปไอ้คน
พี่ขอร้อง
โอ้โห
อย่าตามมานะ
ไอ้คุณ